ความก้าวหน้าของกิจการงานของคุณเป็นอย่างไร คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู เปิดไพ่แบบสั้นๆนะคะ ขอไพ่หนึ่งใบนะคะ ระยะเวลาเนี่ยก็ ตั้งแต่วันที่มาดูคลิป นับไป1เดือน นับไป1เดือนเนาะ1วันถึง1เดือนนะคะ ความก้าวหน้าของกิจการงานของคุณ เป็นอย่างไรขอไพ่หนึ่งใบนะคะ ระยะเวลา ตั้งแต่วันที่เข้ามาดูคลิปนะคะ1วันถึง1เดือนนะคะผลลัพธ์นะคะ ขอไพ่หนึ่งใบ ไพ่สี่เหรียญนะคะ ไพ่สี่เหรียญเนี่ยก็ ผลลัพธ์ ความก้าวหน้าในกิจการงานของคุณ เรามองว่าก็ค่อนข้างดีอยู่นะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของ การเงินเนี่ย การเงินของคุณเนี่ย ก็คุณก็จะมีเงินใช้ อย่างเพียงพอของคุณนั่นแหละนะ นะมีเงิน บางคนก็จะมีเงินเก็บนะแต่บางคนก็จะมีเงินใช้ ใช้อย่างเพียงพอใช้อย่างพอเพียงอย่างเงี้ย ไพ่สี่เหรียญเนี่ย นะ ส่วนในเรื่องของความก้าวหน้า ของกิจการงานของคุณเนี่ย ไพ่สี่เหรียญเนี่ยก็จะมีความแบบว่า มีความ ไพ่เหรียญมันก็จะมีความนิ่ง ความมั่นคงความ นิ่งความมั่นคง ความอยู่ตัวแล้วนะ ถ้าใครที่ทำกิจการงานมานานแล้ว ก็จะมีลูกค้าประจำตรงนี้ นะก็จะมีลูกค้าประจำมี คือในเรื่องของการเงินเนี่ย มันก็จะอยู่ตัวนะตรงนี้ นะก็จะ มีใช้จ่ายอย่างเพียงพอนั่นแหละนะ เพราะว่าในเรื่องของการงานการเงินเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์กันนะคะ มีงานก็จะมีเงินใช่ไหม งานดีเงินก็จะดีไปด้วยตรงเนี้ย แต่บางคนเนี่ยอย่างเช่นคนที่ทำงาน ข้าราชการอย่างเงี้ย คุณก็จะมีเงินเดือนที่มั่นคงเนี่ยตรงเนี้ย นะ ก็คือความมั่นคงอ่ะไม่ว่าคุณจะทำงานบริษัทหรือว่า ทำงานราชการหรือว่า ทำงานอะไรอยู่ตรงเนี้ยในเรื่องของการเงินเนี่ย มันก็จะมีความสัมพันธ์กันกับเรื่องของกิจการงานของคุณตรงเนี้ย นะยังไงการเงินมันก็ยังดีอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ในเรื่องของความรู้ตรงเนี้ย คุณก็จะมีความ หนักแน่นมั่นคงในเรื่องการศึกษา หาความรู้เพิ่มเติมขึ้นตรงเนี้ย คือจะมีการ เพิ่มเติมเพิ่มพูนในเรื่องของความรู้ การศึกษาหาความรู้ ที่จะนำพา ในเรื่องของการเงิน เนี่ย ให้มันดีขึ้นตรงเนี้ย เนาะความก้าวหน้าของกิจการงานของคุณ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กิจการงานก็ เป็นกิจการงาน ที่มีความ ช่วงเวลานี้มันก็ยัง ทรงๆอยู่นะมันยังนิ่งอยู่ มันยัง มีความพอเพียงอ่ะ <laughs> เพียงพอพอเพียงเนาะ ครูบาอาจารย์มีข้อความอะไร ที่จะแนะนำคุณ คำแนะนำจากครูบาอาจารย์นะคะ ครูบาอาจารย์มีข้อความอะไรที่จะแนะนำคุณนะ ขอไพ่4ใบนะคะ ความก้าวหน้าของกิจการงานของคุณครูบาอาจารย์ มีข้อความอะไรที่จะแนะนำคุณนะขอไพ่4ใบ ไพ่ The Moon ไพ่5ถ้วย ไพ่ The Magician ไพ่ Knight of Pentacles ขอไพ่ขยายไพ่ The Moon ไพ่สี่ไม้เท้า ขอไพ่ขยายไพ่5ถ้วย ไพ่ Justice ค่ะ ขอไพ่ขยาย อีกหนึ่งใบ ไพ่หนึ่งเหรียญ คำแนะนำจากครูบาอาจารย์ ก็คือ สิ่งที่คุณคิดวิตกกังวลอยู่ในตอนนี้ ในเรื่องกิจการงานของคุณเนี่ย คุณจะได้รับ ความมั่นคงนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยกิจการงานของคุณก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะตรงนี้นะคะแล้วก็ ในเรื่องราวที่คุณเนี่ย รู้สึก เสียใจตรงเนี้ย ครูบาอาจารย์มาบอกว่า สิ่งที่คุณรู้สึก ไม่ดีตรงนี้ ครูบาอาจารย์ให้คุณ นำความ ไพ่จัตติเนี่ย นำความยุติธรรม นำความซื่อสัตย์ยุติธรรมนำความดีนำความ คือไม่ว่าคุณ จะทำอะไรเนี่ย ให้คุณมีความ ยุติธรรม กับทั้งตัวคุณเองและกับผู้อื่นด้วยนะ ไพ่จัตติเนี่ย แล้ว กิจการงานของคุณเนี่ย จะนำพามาซึ่ง เงินทองเนี่ยความสำเร็จนะคะ เมื่อคุณเป็นคนที่ ซื่อสัตย์รักความยุติธรรมตรงนี้ กิจการงานทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้รับ ทรัพย์สินเงินทองเข้ามาตรงนี้ นะคะแล้วก็ ไพ่ The Magician เนี่ย ความเฉลียวฉลาดในตัวคุณเนี่ย ไพ่ The Magician คือไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ คือการ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆตรงนี้ หรือว่า ความเฉลียวฉลาดในตัวคุณ ความที่คุณเป็นคนแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งตรงนี้ ก็จะนำพา ความสำเร็จเข้ามาในชีวิตของคุณนะ แต่บางคนครูบาอาจารย์ก็ให้คุณ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆตรงนี้ นะ เพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ นะคะ อาจจะเป็นไอเดียใหม่ๆในการทำงานหรือว่า หางานใหม่ก็ได้ไพ่ The Magician การได้งานใหม่ การหางานใหม่ การเริ่มต้น ไอเดียใหม่ๆ การทำอะไร ที่แปลกใหม่ก็ได้หรือว่า ลูกค้าใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณไพ่ The Magician นะคะ ยังไงก็ตามคุณจะประสบความสำเร็จเนี่ย ได้อย่างมหัศจรรย์เลยตรงเนี้ย เมื่อคุณได้ทำสิ่งนี้นะ การทำอะไรใหม่ๆตรงเนี้ย นะคะ เนี่ยไพ่ Knight of Pentacles ตรงเนี้ย ความมั่นคงในชีวิตของคุณ ก็จะเข้ามา ในชีวิต การเงินตรงเนี้ย จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ความมั่นคงตรงนี้นะ ให้ทำอะไร ที่มีความ ยุติธรรมกับตัวคุณเองและกับผู้อื่นด้วยนะตรงนี้ แล้วในเรื่องของการเงินมันจะดีขึ้นนะคะ โอเคสำหรับคนที่เข้ามาดู คลิปแรนดอมในวันนี้ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะขอให้คุณสุขสมหวังในความรักนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ